ประเด็นกรณีที่ถูกหยิบยกเข้ามาพูดคุยในการอภิปรายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งงบของกระทรวงสาธารณสุข
อาใช่
ที่ถูกเอามาพูดคุยกันนะครับเอามาอภิปรายกัน
ใช่ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวนี้นะครับ ก็มีการชี้แจงจากท่านโฆษกรัฐบาลนะครับ ในส่วนของการจัดสรรงบประมาณโดยเฉพาะของกระทรวงสาธารณสุขที่อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไป
ค่ะ ใช่
โดยท่านอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกรัฐบาลก็บอกว่า เอ่อ นอกเหนือจากที่จะต้องดูงบประมาณในรายกระทรวงแล้วเนี่ย ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขก็จะมีงบที่อยู่ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสปสช.รวมไปถึงงบจากงบประมาณกลาง
ค่ะ
ที่จะมีงบประมาณจากพรก.กู้เงินเข้ามาสมทบด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เลยมีการย้ำว่าอย่ามองการใช้งบประมาณจากทางกระทรวงสาธารณสุข เพื่อแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เพียงอย่างเดียว เพราะงบประมาณที่จัดสรรอยู่ในทุกๆหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย เวลารวมกันแล้วก็จะทำให้เห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญต่อการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า โดยงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขนั้นจะอยู่ที่กว่า
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านบาทครับ แต่จะมีงบประมาณที่ตั้งไว้ในสปสช.แล้วก็กองทุนการแพทย์ฉุกเฉิน
ค่ะ
ก็จะทำให้มีงบประมาณเอามารวมกันแล้วเนี่ยที่ดูแลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดูแลด้านสาธารณสุข สองแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ดังนั้นหากมองเพียงส่วนเดียวก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดในส่วนตรงนี้ได้นะครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นการยืนยันว่า อ๋อ ไม่ได้มีการขัดแย้งอะไรกันแต่อย่างใดนะคะเพราะก่อนหน้านี้พอบอกว่า
อืมครับ
เอ๊ะ พรรคภูมิใจไทยออกมาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ใช่ไหม เอ๊ะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลมีข้อขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
ไม่คุยกันเหรอ
อืม
หรืออย่างไรนะคะซึ่งท่านนายกก็ชี้แจงไปแล้วว่า
อ่า ครับ
อ่ะ ก็มีการพูดคุยกับท่านอนุทินไปเรียบร้อยแล้ว แล้วอย่างที่ท่านอนุทินออกมาชี้แจงด้วยตัวเองด้วยนะ
ครับ ครับ
ว่าจริงๆแล้วงบมันมีการแยกแบ่งสัดส่วนกันแบบนี้นะอาจจะไม่ได้ลงไปดูรายละเอียดว่าจริงๆแล้วมันถูกแบ่งไปให้สปสช.ไปให้หน่วยงานที่ดูแลด้านสาธารณสุขอื่นๆด้วย
อืม ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ปรับลดจนไม่สามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้ อันเนี้ยให้มั่นใจว่างบต่างๆที่เรานำมาใช้ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน ไม่ใช่แค่เรื่องโควิด สิบเก้า เนอะ แต่หมายถึงการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายว่าอย่างนั้นเถอะในภาพรวมทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม
ก็งบกระทรวงสาธารณสุขยังครอบคลุมและดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่แน่นอน